สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็น Lion Blade Task Force ครับ Detachment Rule ใหม่ของ Dark Angel นะครับ ซึ่งทาง Game Workshop เนี่ย เขาจะปล่อยกฎบ้านหรือ Detachment Rule นะฮะ ให้กับทุกกองทัพของผมในเดือนธันวาคม ซึ่งวันนี้เป็นของ Dark Angel ทัพที่ช่องเราอวยครับดังนั้นทำทัพนี้ก่อนนะฮะ เป็นยังไงบ้างกฎของ Lion Blade Task Force มาดูกันครับ กฎนี้ครับมีอยู่ สอง ข้อย่อยแยกจากกันนะฮะ ก็คือว่า In the Lion Claw เนี่ย ในกรงเล็บของราชสีห์ Each time an enemy unit excluding monster and vehicle within engagement range of one or more Ravenwing unit from your army fall back ก็คือว่าทุกครั้งที่ศัตรูที่ไม่ใช่ monster หรือ vehicle ทำการ fall back เมื่ออยู่ในระยะ engagement ของ Ravenwing unit ถ้านึกไม่ออกคือพวกเอ่อ Dark Angel ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะเขา fall back ครับ ทุกโมเดลใน unit ของศัตรูนะครับ ต้องทำการ Desperate Escape Test ก็คือทำการ test ว่าจะติด Desperate Escape หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตอนที่ทำการทดสอบเนี่ยศัตรูติด Battle Shock อยู่แล้วครับ ลบหนึ่งจากผลการ test ด้วย ก็มีโอกาสหนีทัพเยอะขึ้นครับอันนี้ เป็น buff ที่ทำให้ Ravenwing น่าเล่นขึ้นนะฮะสองครับ Each time a Deathwing unit from your army declare a charge ก็คือว่าเมื่อ Deathwing unit ของเราเนี่ยทำการชาร์จใส่ศัตรู ถ้าเกิด one or more target of the charge are within engagement range of one or more Ravenwing unit from your army ถ้าเกิดคุณชาร์จใครก็ตามไอ้ตัวที่คุณชาร์จใส่เนี่ย มันอยู่ในระยะ engagement range ของ Ravenwing unit ครับ บวกสอง to charge roll พูดง่ายๆ คุณเอา Ravenwing เนี่ยเดินไปติดศัตรูก่อนเลย หรือชาร์จใส่ศัตรูก็ได้ให้มันติดกับเขาก่อน แล้วคุณเอา Deathwing ชาร์จตามครับ บวกสอง to charge ครับผม เป็นการทำทัพแบบผสมผสานระหว่าง Ravenwing กับ Deathwing ครับ มี restriction ก็คือข้อต้องข้อบังคับนะครับ Your army can include Dark Angel unit แต่มันไม่สามารถใส่ Adeptus Astartes คือ Space Marine จาก chapter อื่นได้นะฮะ chapter อื่นมันใส่ร่วมไม่ได้นะ ก็เป็นทัพที่ อืม ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าออกแบบให้เล่นกับ Ravenwing แล้วก็ Deathwing อ่ะ ดู Enchantment กันบ้างครับ Calibanite Armament ครับ สิบห้า แต้ม ใส่ให้กับ Space Marine Model อย่างเดียว บวกหนึ่ง damage ให้กับอาวุธ Melee Weapon ครับผม ก็ดีนะ พวกกับตรงกัปตันที่เป็น Deathwing ก็จะตีได้แรงขึ้น พอดูได้ผมอันนี้ Lord of the Hunt Ravenwing Model Only ก็คือติดพวกแก๊งมอไซค์อ่ะ หัวหน้าแก๊งมอไซค์ The Bearer Unit is eligible to shoot and declare a charge in turn in which it fell back and you can reroll Desperate Escape Test second for model in this Bearer unit อันนี้คือบอกว่าถ้าเกิดใส่ให้ Ravenwing Model คนที่ถือเนี่ย สามารถ shoot และชาร์จได้ใน turn ที่มัน fall back แล้วก็ไม่ต้องทำการ reroll Desperate Escape Test ให้กับ unit ที่ไอตัวเนี้ย lead อยู่เนี่ย สามารถ reroll ได้คือหนียากขึ้น ต่อไปครับ Stalwart Champion ใช้กับกัปตัน Chaplain Lieutenant model นะฮะ อันนี้ ยี่สิบห้า แต้ม ไม่แต้มแพง ดียังไง เมื่อผู้ที่ถือนะครับ ไม่ติด Battle Shock ครับ บวกหนึ่งให้กับค่า Objective Control ของโมเดล ใน unit ที่ไอตัวนี้ถืออยู่ เช่นคุณเอาไอตัวกัปตันไป lead เออพวกแบบใครอะ Intercessor แล้วคุณอยากยึดจุดอะคุณก็ใส่อันเนี้ย ถ้าไม่ติด Battle Shock นะ ทั้งกองทัพคุณอะบวกหนึ่ง Objective Control คือถ้าเกิดต้องแย่งจุดกันนะครับไอเนี้ยเรียกว่าแย่งเก่งขึ้นอะแย่งเก่งขึ้นมาก มันเหมาะพวก Terminator ป่ะ unit มันน้อย เอาแต้มเพิ่ม อันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็เห็นแล้วเออนี่ไว้ยึดจุด ถัดไปผม Fulgus Magna ยี่สิบ แต้ม ใช้กับ Deathwing เท่านั้นนะฮะหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ ตอนจบ turn ของฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ถือไอเนี่ย ไม่ติดอยู่ใน engagement range ของศัตรูผู้ที่ถือครับสามารถใช้ enchantment อันนี้ได้ เมื่อใช้ครับ เอาทั้งคนที่ถือแล้วก็ unit ที่มัน lead เนี่ย ออกไปจาก Battlefield ออกจากเกมเลย แล้วก็เอาไปวางไว้ใน Strategic Reserve ก็คือเอามา deep ใหม่ได้ครับ Deathwing ก็ deep strike อยู่แล้วเนาะก็พอดูได้นะฮะ ผมนั่งชอบไอ้ Fulgus Magna นะ แบบ Deathwing deep มาตีแล้วก็ warp กลับไปแล้วก็ลงมา deep ใหม่ turn หน้า เพราะมันจบ turn ศัตรู deep ได้ Stalwart Champion พอได้ฮะ เอาไว้แบบแย่งยึดจุด อืม enchantment ก็พอดูได้ ไม่ได้แบบตื่นเต้นเท่าไหร่ Gem กันบ้างครับ Overpowering Extraction ใช้เมื่อ Command Phase หรือตอนเริ่ม Fight Phase ครับผม เลือก Space Marine Unit ของกองทัพเราครับ มีผลคือ เลือกศัตรูที่อยู่ใน Engagement Range ของ unit ที่เราเลือกเนี่ยศัตรู unit นะครับ ต้องทำการ Battle Shock Test เมื่อทำแบบนี้แล้ว ถ้าเกิด unit ที่คุณเลือกเนี่ยเป็น Deathwing หรือ Ravenwing ครับศัตรูที่ทำ Battle Shock Test เนี่ยลบหนึ่งแต้มด้วย test ผ่านยากขึ้น แต่ท่านี้ครับมันมีข้อจำกัดคือว่าหนึ่ง battle round ใช้ได้หนึ่งครั้งเท่านั้น ก็เหมือนกับขู่ให้กลัวแล้วแย่งยึดจุดกันในนี้ กลางๆ Armor of Contempt ครับ อันนี้ก็มาตรฐาน เมื่อศัตรูทำการ shooting phase หรือ fight phase ครับ เมื่อเขาเลือกเราเป็นเป้าหมายปุ๊บ แล้วก็ประกาศใช้ครับผม Space Marine หนึ่ง unit ของเราครับ ที่ตกเป็นเป้าหมายเนี่ยจะได้รับผลคือ เมื่อศัตรูยิงมา เอ พี เขาลบหนึ่งก็คือว่าเขาเจาะเกราะได้ยากขึ้น อันนี้มาตรฐานของ Space Marine อยู่แหละ Strength in Unity ครับ ใช้ตอน Fight Phase หลังจากที่ศัตรูเนี่ยทำการเลือกเป้าในการโจมตี เลือก Space Marine Unit จากกองทัพของคุณครับที่เป็นเป้าของการโจมตีนั้น อ่า ถ้าเกิดศัตรูที่โจมตีเนี่ยอยู่ในระยะ engagement range ของ Raven Wing จากกองทัพเรานะฮะ จนจบ phase ครับ เมื่อใดก็ตามที่โมเดลนั้นทำการโจมตีครับ ลบหนึ่ง to hit roll คือเขาจะตีเราแม่นน้อยลง ถ้าเกิดศัตรูเนี่ย อยู่ในระยะ engagement range ของ Deathwing จนจบ phase ครับ เมื่อมันทำการโจมตีฮะ strength ของการโจมตีศัตรูเนี่ย ถ้ามากกว่า toughness ของเราครับ ที่เราเลือกเป้าที่เราเลือกไว้เนี่ย จะลบหนึ่ง wound roll ก็คือเขาตีติด wound มายากขึ้น ค่อนข้างใช้ยากอยู่นะ คือ อ่ะ แต่ก็ดีคือ อ่ะ เข้าใจละ ช่วง fight phase เนี่ยศัตรูเลือกตี เช่นเขาจะผมมีเอา Deathwing ไปวิ่งติดเขากับ Ravenwing วิ่งติดเขาอยู่ถูกป่ะเขาประกาศจะตีเคลียร์ตัวของ Ravenwing ผม ผมประกาศใช้ครับ Strength in Unity ปุ้ง unit ที่เขาเลือกตีครับ ถ้ามันติด engagement ของ Ravenwing เราก็แม่นน้อยลงลบหนึ่ง to hit แล้วถ้าเกิดมันติด range ของ Deathwing ปุ๊บ ถ้าเขา strength เยอะกว่า toughness ของ Ravenwing ผม เพราะเราเลือก Ravenwing เป็นเป้าหมายเนาะ ก็จะลบหนึ่ง to wound ด้วย เขาก็ตี wound เรายากขึ้น ใช้ตอนที่เขาแบบเลือกตีอะครับ แต่พยายามเอาต้องลุมเขานะ คืออันนี้มันคือ Strength in Unity คือเราต้องเอาสอง unit เราเนี่ยไปลุมเขาให้ได้ก่อน มันถึงจะคุ้ม แต่ว่ามันมีข้อจำกัดนะครับ ใน phase เดียวกันเนี่ย คุณใช้ทั้ง Strength in Unity กับ Armor of Contempt ไม่ได้ ก็มีข้อจำกัดอยู่ จริงๆก็ใช้ยากเลยแหละ เพราะว่าจะคุ้มจริงคุณต้องมีทั้ง Ravenwing ทั้ง Deathwing ยืนประชิดเขาอะเวลาเขาจะตีสวนคุณถึงถึงกดใช้ท่านี้ได้ แต่ก็ยอมโอเคนะเพราะหนึ่ง ซี พี ถ้าตี Deathwing เรากดนี้ปุ๊บนี่ยิ้มเลยฮะฮิตน้อยลง ถ้า strength เยอะกว่า to น้อยลง จัดว่าดี ผมก็นั่งชอบวันนี้ แต่ก็นะ ถ้าใช้กับชอบ Deathwing ก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ป่ะ ถัดไปครับผม Knight of Iron ใช้ในช่วง Movement Phase หรือช่วง Charge Phase ครับ เลือกเป้าหมายไปที่ Raven Wing กองทัพของเรา จนจบ phase ครับ เมื่อโมเดลใน unit ที่เราเลือกเนี่ยทำการ normal move advance หรือ charge ครับ สามารถ move ผ่าน terrain ต่างๆได้ คือบินไปเลยฟิว horizontally through terrain feature ก็ทะลุไปเลย ผิดปะวะ ไม่ชัวร์นี่ แต่ว่ามันบอกว่า it can move horizontally through terrain feature ก็ทะลุได้แหละ ต่อไปครับผม Illuminating Fire หนึ่ง ซี พี ใช้เมื่อ Shooting Phase ครับ หลังจากที่ Raven Wing ของคุณทำการเลือกเป้าหมายช่วง Shooting Phase นะ เราก็เลือกที่ Raven Wing ที่เรายิงกันแหละ เลือกศัตรูที่อยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วจาก unit ที่เราเลือกเป็นเป้าหมายของ gem นี้ฮะ อ่า จนจบ phase ครับ เพื่อนของเราเนี่ย ที่เป็น Deathwing ครับทำการตีไอ้ศัตรูตัวนั้นเนี่ย บวกหนึ่ง to wound roll มันเหมือนกับเอา Ravenwing ไปชี้เป้าอะ Ravenwing เข้าไปใกล้ๆ ชี้ชี้ใช้ Illuminating Fire ใส่ Ravenwing ครับ ยิงเข้าไปศัตรูมันจะโดนติด debuff อะแล้วก็จนจบ phase เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Until end of the phase each time a friendly Deathwing unit make an attack to เฮ้ย เดี๋ยวนะ คุ้มเหรอ ผมอ่านแล้วผมผมคิดว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันบอกว่าช่วง shooting phase คุณเลือก Ravenwing อ๋อ ยิงเข้าไป จนจบ phase ครับ เมื่อ Deathwing unit ของเราเนี่ยทำการโจมตีเป้าหมายเดียวกันบวกหนึ่ง to wound roll คือ ต้องใช้ unit keyword Deathwing ที่ยิงได้ตัวไหนบ้างวะผมจำไม่ได้อันนี้ เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นสาย Deathwing สายยิงอ่ะ ก็เอา Ravenwing ยิงเปิดเอาเอาเพื่อนยิงตามครับ จะบวกหนึ่ง to wound roll ถือว่าดีนะหนึ่ง ซี พี ถือว่าแรงอยู่ แต่ต้องมี Ravenwing คอยชี้เป้าให้ สุดท้ายครับ Inescapable Wrath จบ charge phase ของศัตรูครับผม ให้เลือก Deathwing Infantry หรือ Deathwing Walker ครับ from your army ที่อยู่ในระยะ หก นิ้วจากศัตรู แล้วเราสามารถ เอ่อ แล้วคุณสามารถชาร์จใส่เขาได้ครับ จากนั้นทำการชาร์จใส่มัน คือศัตรูชาร์จมา คุณประกาศใช้ สอง ซี พี คุณชาร์จสวนได้ ก็ทำให้เวลาเขาชาร์จมามันก็จะแบบลำบากขึ้นอ่ะ เรายืนชาร์จสวนเขาได้แข็งเลย มีตัวแบบแทรกได้ อันนี้บอกว่า ต่อให้คุณชาร์จสำเร็จนะครับ ไม่ได้รับโบนัสจากการชาร์จนะ อืม โดยรวมโดยรวมความรู้สึกความรู้สึกแรกนะ first impression ไม่เก่ง <laughs> คือ โอเค มันดูดีในกระดาษ แต่คุณต้องเล่นทั้ง Ravenwing และ Deathwing ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะ combo กันได้ แต่นั่นคือคุณต้องเอา Ravenwing ไปประชิดตัวศัตรูนะ เห็นนะบอกว่าศัตรูเนี่ย each time an enemy unit within engagement range ของ Deathwing Army fall back เนี่ย คุณถึงจะได้รับ buff โบนัสอันเนี้ย ซึ่งก็เดดไอ Ravenwing มันต้องไปตีตัวบางๆอ่ะ ก็ต้องไปไล่แนวหลัง ต่อให้ไม่มีนี่มันก็มันก็ไล่ได้ดีอยู่แล้ว ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อันเนี้ย แต่นี้ดีคือถ้าเกิดว่าคุณมี Deathwing จะชาร์จเขาเนี่ย คุณเอา Ravenwing วิ่งไปใส่ก่อนแล้ว Deathwing วิ่งตามเนี่ยดี แต่มันก็ดูไม่ค่อยคุ้มค่านะ เทียบกับ Inner Circle Task Force เอยเทียบกับพวกแบบ Unforgiven เอยอันนั้นดูดีกว่าสำหรับผมนะ แต่ใครเห็นอย่างอื่นบอกกันได้ รวมถึง Gladius Task Force ก็ยังเก่งกว่าอยู่ดี ตัวของ Enchantment พอดูได้ ชอบ Fugus Magna ยี่สิบ แต้มเอาไว้ออกจากสนาม deep ลงมาใหม่ Stalwart Champion ยืนแข็งยึดจุดก็ถ้าเกิดคุณเอา Deathwing Knight ยืนกลางกระดานแล้วเขาเอาตัวจำนวนเยอะๆมาแข่งก็อาจจะสู้ได้อยู่ถามว่ามันคุ้มกันไหมก็เป็นคำถามอยู่ แต่โดยรวม Enchantment ไม่ได้โดดเด่นครับผม แล้วก็ตัวความสามารถบ้านก็ไม่ได้โดดเด่น คืออันเนี้ยเกรด A เออ A B C แล้วกัน อันเนี้ยผมให้ประมาณ B เกือบเกือบ C Enchantment เนี่ยก็ B ประมาณ C เหมือนกันฮะ ไม่ถึง A ชอบจริงๆ จะมี A แค่อันนี้ก็คือไอตัวของเนี่ย Strength in Unity เนี่ยมันเห็นมันโชว์ความเป็น Detachment Rule นี้ได้ดีตรงที่ว่า ถ้าคุณเอาตัวพวกนี้ไปยืนเบียดเขาได้เนี่ยศัตรูจะทั้งลบหนึ่ง hit แล้วก็ลบหนึ่ง wound ด้วย แต่ด้วยความเงื่อนไขคือคุณมีสอง unit ไปติดเขาเนี่ยมันก็ยากอยู่ฮะ ดังนั้นก็อันนี้ให้ A ชอบ แต่ไม่ได้โดดเด่นจนอยากจะได้ขนาดนั้น อันอื่นก็กลางๆหมดเลย สรุป กลับไปเล่น Gladius Task Force กันเถอะพวกเรา เก่งกว่าเยอะเอ Inner Circle ก็ยังดีอะตามนี้ครับ โอเค รีวิวจบแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นต่างยังไง อยากคุยอะไรในเรื่องของ Detachment Rule นี้ก็คุยกันได้สำหรับวันนี้ครับปาเราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันในโอกาสหน้า แล้วเจอกันครับ brother.